สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นค่ะประจำวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะและบรรยากาศข้างหลังของเรานี้ค่ะก็คืองานประจำปีของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่ตระการตานะคะนั่นก็คืองานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2558 ค่ะในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 39 นะคะและบรรยากาศข้างหลังของเรานี้ก็คือขบวนแห่บุปชาติของแต่ละอำเภอในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งในขณะเดียวกันนะคะเมื่อช่วงค่ำวันนี้ก็มีพิธีเปิดแต่ละเวทีค่ะอย่างเป็นทางการนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวนสาธารณะหนองบกหาดค่ะก็มีการเปิดพิธีนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะท่านสุริยะประสาทบัณฑิตนะคะเป็นการนำเสนอผลงานรวมไปถึงนิทรรศการทางด้านกล้วยไม้กระบองเพชรต่างๆพร้อมกับมีการประกาศรางวัลสำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าวด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะที่บริเวณขวางประตูท่าแพนะคะในเวลา 18 นาฬิกาเมื่อวานนี้ก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีใหญ่ในการจัดงานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2558 นะคะโดยมีประธานในพิธีเปิดก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะท่านกอบการวัฒนวรางกูลนั่นเองนะคะซึ่งท่านก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยตัวของท่านเองค่ะและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางบริเวณเชิงสะพานนวรัตน์ค่ะก็มีพิธีเปิดนะคะขออภัยค่ะมีพิธีเปิดนะคะขบวนแห่บุปชาติเช่นเดียวกันนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะท่านสุริยะประสาทบัณฑิตนะคะเมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาค่ะก็สามารถสร้างความสนใจนะคะถือว่าเป็นจุดดึงดูดความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะจะมาชมความงดงามของไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 39 ในครั้งนี้นะคะก็เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันนะคะก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะซึ่งงานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ค่ะไปจนถึง 8 กุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะสามารถไปชมความงดงามของขบวนแห่บุปชาติรวมไปถึง
ใช่แล้วครับ ที่ ด้านหน้าของท่านนะครับก็เป็นขบวน วงดุริยางค์นะครับจากโรงเรียนนวมินทราชินีนุ
ถนนเส้นทางที่ประดับประดาไปด้วยดอกไม้ที่สวยงามนะคะได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวนสาธารณะหนองบกหาดนะคะขวางประตูท่าแพค่ะบริเวณรอบคูเมืองแล้วก็รวมไปถึงสะพาน
ซึ่งแน่นอนครับว่าบรรยากาศ แฟนซี เต็มไปด้วยขบวนดอกไม้ ที่สวยสดงดงามมาก
นวรัตน์ด้วยค่ะ
การแสดงต่อสู้กลองกับไม้ซองระบำตาลิงปิปะค่ะแล้วก็รำเชิญชมดอกไม้รวมไปถึงรำโทนด้วยต้องบอกว่ามีการแสดงที่หลากหลายจริงๆได้จัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคงจะได้เห็นความงดงามของขบวนดอกไม้นะคะขบวนบุปชาติของ แต่ละอำเภอในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่าเป็นขบวนที่สวยงามเลยทีเดียวค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะในส่วนของความบันเทิงค่ะ
จากนี้นะครับยัง นอกจากการแสดงของสาวเชียงใหม่แล้วนะครับการแสดงสวยๆจากน้องๆนะครับก็ยังมีการแสดงนาฏศิลป์อาเซียนนะครับแล้วการมอบถ้วยพระราชทานนะครับการประกวดการแข่งขันรถบุพชาติ
ทางงานก็ยังได้จัดให้มีความบันเทิงบนเวทีใหญ่ที่ลานอเนกประสงค์ขวางประตูท่าแพนะคะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มี ความบันเทิงจาก สาวสวยนะคะของประเทศไทยนั่นก็คือคุณเมย่านั่นเองค่ะ Miss Thailand World ประจำปี 2558 นะคะแล้วก็คุณอ๋อมอรรคพันธ์นั่นเองค่ะดารา
ของมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับประจำปี 2558 ในครั้งนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการแสดง Light and Sound ซึ่งถือว่า เ
พระเอกชื่อดังของช่อง 7 เรานะคะ ส่วนวันนี้นะคะจะเป็นดาราท่านไหนนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมมาเที่ยวชมนะคะ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ของประตูท่าแพค่ะ อย่าลืมนะคะว่างานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ ที่ทั้งหมด 3 สถานที่ด้วยกันนะคะ ที่นี่ข่วงประตูท่าแพสวน หนองบวกหาดนะคะสวนบวกหาดแล้วก็รวมไปถึงเชิงสะพานนวรัตน์ด้วยนะคะคุณผู้ชมที่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปชมความสวยงามของบุพชาติได้ที่นั่นนะคะ ทั้ง 3 สถานที่ที่เราได้กล่าวมาค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานไม้ดอกไม้
This evening
ประดับประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
we have many activities.
2558 ครั้งที่ 39 ที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างติดจอเลยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะคะ กับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงาน ลาไปพร้อมกับ
So I would like to inform you again that this evening the activities on the stage will be started at 4 p.m.
ภาพบรรยากาศ สวยๆแบบนี้ของดอกไม้สวยๆแบบ นี้นะคะ แล้วพบกัน ใหม่วันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
So I
งานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี 2558 หลายหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมใจกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 39 ภายใต้แนวคิด วิถีไทยวิถีล้านนาเบ่งบานสู่อาเซียน พื้นที่ในการจัดงานประกอบด้วย สวนสาธารณะหนองบวกหาด ลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพ เชิงสะพานนวรัตน์และบริเวณรอบคูเมือง ภายในงานมีการจัดนิทรรศการการประกวดนางงามบุพชาติ การประกวดขบวนรถบุพชาติของแต่ละอำเภอ การประกวดไม้ดอกไม้ประดับและการจัดสวน การแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือสินค้าโอท็อป ในแต่ละปีนั้นขบวนรถบุพชาติของแต่ละอำเภอ จะประดับประดาไปด้วยดอกไม้ที่บานสะพรั่งเต็มริ้วขบวน เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน ชิงถ้วยรางวัลอันทรงคุณค่า จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประเภทการแข่งขันแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ประกอบด้วย ประเภทสวยงาม ประเภทอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อเชิดชูและคงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี รวมถึงความงดงามตระการตาของไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม ระหว่างภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ ส่งเสริมอาชีพ รายได้ และการมีงานทำให้กับประชาชน ตลอดจนเสริมสร้างเศรษฐกิจภาพรวมให้กับจังหวัดเชียงใหม่ให้ดีขึ้น และส่งเสริมการท่องเที่ยวตามแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัด เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้อย่างมั่นคงในอนาคตต่อไป ทีมข่าวท้องถิ่นนิวส์รายงาน